สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาซ่อมพัดลมกัน มีพัดลมมา ไอ้พัดลมรุ่นนี้ พัดลม ยี่ห้ออะไรฮาตาลิรุ่นนี้ เก่ามาก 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 เก่าเก็บ เก่าเก็บมาก ดูดิ เดี๋ยวลองกดสวิตช์ดูดิมันเป็นยังไง อืม กดสวิตช์ก็ไม่ลง ลงอยู่แต่ค้าง กดสวิตช์ไม่ลงไปดูดิ ดูอาการเป็นยังไง น่าเป็นห่วงปะ อืม พัดลมเครื่องนี้ลูกค้าเขาบอกว่าไม่ติด ไม่หมุน ไหนลองเสียบดูสิ เรียบเสียบดูซิอาการเป็นไง เสียบดู เสียบดู เสียบดูแล้วก็กดสวิตช์ดู กดสวิตช์ดู กดสวิตช์ดู มันหมุนอยู่นะ มันหมุนอยู่นะ แต่มันเบา มันหมุนอยู่นะ แต่ แต่มันเบาสปีด มันไม่แรงพอ อาการอย่างนี้ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะ ดูนี่ก่อนเลย ดู ดูตัว C ดูคอนเดนเซอร์ก่อนเลย คอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์ค่าเท่าไหร่ ตัว C เขาเรียกตัว C ตัว cap ตัว C แล้วแต่คนเขาเรียก สองไมโคร สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ อาการแบบนี้ ต้องมาตรวจเช็คอันนี้ดูก่อน ตรวจเช็คดูเลย อาการเป็นยังไง เรามาตัดเลยดีกว่า อาการ อาการเบาแบบ อาการหมุนช้าอย่างเงี้ย มีอยู่ มีอยู่สองอย่างที่เราจะเช็คก่อน ก็คือ C cap run ตัวเนี้ย C บางคนก็คอนเดนเซอร์ บางที บางคนก็เรียก capacitor เนี่ย อาการ อาการแบบนี้เลย อาการหมุนช้า เราก็มาทดลองดูว่า หมุน หมุนใบพัดลมก่อน หมุนแกนพัดลมดูก่อนว่า มันฝืดไหม ไม่ฝืดใช่ไหม ไม่ฝืด หมุน คล่องดี แกน แกนอย่างคล่องเลย แกนหมุนคล่องดี ก็แสดงว่า แสดงว่าแกนไม่มีปัญหา เราก็มาดูที่ C ตัวนี้ C ตัวนี้ เรามาลองเลย ถ้ามีเครื่อง ถ้ามีเครื่องมือวัด เราก็ ดีไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีเครื่องวัด เราก็หาซื้อตัว หาซื้อตัว C มาใหม่มาลองดู แต่อันนี้ อันนี้เรา เราวัดดูก่อนว่าค่ามันเท่าไหร่ ค่าเท่าไหร่ อืม เรามาวัดดูสิ C ค่าเท่าไหร่ วัด C ดูว่าค่าเท่าไหร่ ผมตั้งไปที่สองไมโคร สองไมโคร ตัว ตัว C ตัวนี้ก็สองไมโคร ถ้ามันเสียมันจะลดลงไม่ถึงหนึ่ง หรือว่าอาจจะหายไปเลยก็ได้ จุดสอง ขึ้นค่าไว้จุดสองสี่เก้า จุดสองสี่เก้า ก็ถือว่าเสีย เสียแล้วเนี่ย จุดสองสี่เก้า เสียแน่นอน แล้วเราเอา ตัว C ของใหม่มาลองเลย C ตัวใหม่ ไหนวะ C ตัวใหม่ เดี๋ยวเรามาลองต่อ เอาตัว C มาต่อดูดิ C ใหม่ ตัว C ตัวใหม่มาลองดู ว่าการมันเป็นยังไง ติดหรือไม่ ใส่เข้าไปแล้ว แต่ C ตัวเนี้ยเสียร้อยเปอร์เซ็นต์ วัดค่าแล้วเหลือแค่จุดสองเอง จุดสองกว่า เราก็ไปหา C ตัวใหม่ C ตัวใหม่มาลองดูได้ C ตัวใหม่ลองดู เราก็เสียบไฟเลยนะ เสียบไฟเลยนะครับ เสียบไฟ เสียบ เสียบไฟแล้วก็กดสวิตช์ดูว่ามันติดไหม อ่า ใช้ได้เลย ใช้ได้ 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 แรงด้วย พัดลมรุ่นนี้น่าจะ น่าจะสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วรุ่นเก่า รุ่นเก่ามาก สิบห้าปีแล้วมั้ง ประมาณนั่นแหละ หรืออะไรในสักอย่างเนี่ยผมว่า สำเร็จ เครื่องนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ